สวัสดีครับทุกคน Little Farm Podcast ครับ วันนี้อยากจะมาคุยเรื่องที่หลายคนน่าจะกำลังเจออยู่ตอนนี้เลยครับ คือช่วงฝนตกอากาศปิดแดดน้อยแบบนี้ ปัญหาที่ตามมาติดๆเลยก็คือเรื่องดอกเมลอนฝ่อผสมเกสรไม่ติดครับ บางทีก็เจอว่าดอกไม่ยอมติดลูกเลยนะ เป็นปัญหาที่น่าปวดหัวสำหรับคนทำสวนเมลอนมากๆ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น วันนี้ผมจะมาสรุปสาเหตุหลักๆ และวิธีแก้ไขให้ฟังครับ สาเหตุที่ดอกเมลอนฝ่อ 1. ไนโตรเจนสูงเกินไป คือช่วงฝนตกแสงน้อยๆ แบบนี้ เมลอนมันจะดึงเอาไนโตรเจนไปใช้ได้ไม่ดีเท่าช่วงแดดแรงๆครับ ถ้าเรายังใส่ปุ๋ย AB เท่าเดิมทุกวันเนี่ย ไนโตรเจนมันจะสะสมในระบบ แล้วส่งผลให้ดอกมันฝ่อได้ 2. เชื้อรามาเยี่ยมที่กลีบดอก พออากาศมันชื้น แสงก็น้อย กลีบดอกก็จะเริ่มเหลืองๆ แล้วก็ชื้นๆ กลายเป็นแหล่งชั้นดี ให้เชื้อราเจริญเติบโต เชื้อรามันก็จะวิ่งเข้าฐานดอกทำให้ดอกฝ่อในที่สุด 3. ฟอสฟอรัสน้อยเกินไป อันนี้เจอบ่อยกับคนที่ใช้ปุ๋ยเกล็ดครับ เวลาเราเปลี่ยนสูตรปุ๋ยไม่ทัน ช่วงผสมเกสรเนี่ย ฟอสฟอรัสเป็นสารอาหารที่จำเป็นมากๆ ในการปฏิสนธิ ถ้าให้ไม่พอมันก็จะฝ่อหรือไม่ติดลูกได้ 4. ขาดแคลเซียมโบรอน แคลเซียมกับโบรอนเป็นธาตุอาหารรองที่สำคัญสุดๆสำหรับการปฏิสนธิครับ ถ้าขาดไปก็มีโอกาสสูงที่ดอกจะไม่ติดลูกเหมือนกัน วิธีแก้ไขปัญหา 1. ลดค่า EC บวกลดน้ำ ถ้าเริ่มเจออาการให้ลองลดค่า EC ลง 20-30%และลดปริมาณน้ำที่ให้ต่อวันครับ วิธีนี้จะช่วยลดไนโตรเจนที่สะสมในระบบได้ แต่ถ้าใครใช้ปุ๋ยเกล็ดก็ต้องเปลี่ยนสูตรให้ไนโตรเจนต่ำลงนะครับ 2. ลดความชื้นในโรงเรือน ช่วงนี้พยายามทำให้อากาศในโรงเรือนให้แห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เพื่อเลี่ยงเชื้อรา และแนะนำให้พ่นไตรโคเดอร์มาทุกๆ 3 วัน เพื่อช่วยควบคุมโรคได้ดี 3. ใช้ปุ๋ยที่ออกแบบมาดี อันนี้ขอเล่าให้ฟังตรงๆเลยว่า คนที่ใช้ปุ๋ย AB ที่ออกแบบมาดี มีการจัดการธาตุอาหารที่เหมาะสมเนี่ย ปัญหานี้จะเจอน้อยมากๆครับ ใครสนใจสูตรปุ๋ย AB ของ Little Farm ของเราลองทัก inbox เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ 4. พ่นธาตุอาหารรองเสริมสม่ำเสมอ ใครที่ทำตามแผนพ่นธาตุอาหารรองเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ปัญหาแบบนี้แทบไม่เกิดครับ แต่ถ้าใครเพิ่งเริ่มเจอปัญหา ผมแนะนำให้ลองพ่น 0 52 34 เพื่อเร่งการปฏิสนธิได้เลย เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆ ชาวสวนเมลอนทุกคนนะครับ อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันดู แล้วเจอกันใหม่ใน Little Farm Podcast ครั้งหน้า ผมสักกรพีจาก Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี ขอบคุณครับ